เหลือตัวเดียวแล้วทุกคนยิงมัน
Double kill.
เอ้า เอ้า มันเหลือตัวเดียวเองนะ เออ แรงเท่าเดิม แรงเท่าเดิม สวัสดีครับพี่แมวอ้วน
พี่สิบสี่พูดยอมแล้วหมู
มีใครเล่นอีกไหมครับผมขาดหนึ่งคนสี่สามแปดสี่เก้าสี่แปดครับผม สี่สามแปดสี่เก้าสี่แปดมีใครเล่นไหมมาเลยพี่คนนั้นหายไปไหนอะเล่นด้วยกันได้นะพี่ เล่นไหมไป โอ้ ลืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วงแดงเลือดสาด
พี่กรีเยอร์อาทุกูดพูดพี่เล่นจัดอับดับหรอครับโดดร่ม
เปล่าครับผมธรรมดานะ
เตรียมตัวศัตรูกำลัง
จะจับหาห้องไม่เจอครับผม จัดอันดับหาห้องไม่เจอ
พี่สิบสี่พูดติ้ว
ได้ปืนแล้ว
ไม่มีปืนเลยปืนอยู่ไหนอะ ยิงไม่โดน โอ้ยกระตุกโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
Double kill.
เฮ้ย
ไปตรงนั้น
กระสุนหมดกระสุนไม่มีเลยทุกคน บอกแล้ววงแรง เฮ้ย ใครยิงผมอะ ทุกคนมาเก็บไอ้ที่ชุบชีวิตนี่ดิ ทุกคนทุกคนตรงนี้ตรงนี้ที่ชุบชีวิตนี่มาตรงนี้ ใช้ได้ตลอดเวลาเลย โคตรโหดบอกเลยที่ชุบชีวิต นี่นี่อยู่อยู่กระเป๋านี้มาใครยังไม่มีที่ชุบชีวิตกระเป๋านี้เลย ผมลืมเปิดไมค์
พี่แพมหกสองพูดอยู่แรงไหนแล้ววกนี้
แดงแดงครับผม นี่นี่เอาที่ชุบชีวิต ชุบได้ตลอดนะทุกคนถ้าล้มแล้วก็ชุบเองได้เลย เกิดไวด้วย ต้องมีของมันต้องมี อยู่แรงแดงเองพี่เพิ่งขึ้นแดงเมื่อสองวันที่แล้ว อ่ะเพื่อนโดนเหรอ
ไปตรงนั้น
ผมออกนอกหน้าต่างมาทุกคน ผมอยู่นอกหน้าต่าง
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดอยากเข้ามากูมีพระ
โอ้ยเจ็บ จะโดดจะโดดขึ้นในนี้หน่อย ไม่ได้ โดดไม่ตรง จะโดดขึ้นรางนี้หน่อยนะ เฮ้ยโดนยิงจากทางซ้าย อ้าว ยิงยิงยิง มีพระเหรอพี่วัดมีพี่วัดมีพี่วะมีพี่พี่วลิศมีพระเหรอวลินเหรอพี่วลินมีพระเหรอ เฮ้ยกลับด้านสิ
พี่สิบสี่พูดกีติดไฟเจอหน่อย
ไม่งานบวชใครวะนี่วะ
สาธุครับผม ขอให้เจริญเจริญนะครับคนติดตามใหม่
Triple kill.
ขอให้เจริญเจริญ ขอให้มีเพชรเยอะ
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดคุณจะเลือกไรโรงบอลหรือแกน
สาธุนะครับผม ฮะผมอะไรนะไม่เข้าใจ เลือกเหรอ ผมเลือกแรงแดงเพราะว่าผมอยู่แรงแดง ผมเพิ่งขึ้นแดงมานะทุกคน หาใครไม่เจอเลยเนี่ยตอนเนี้ยยิงไปสามตัวเองเนี่ย เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เอานี้มานี่ ไม่มีสโคปด้วยนะผมอะสโคปก็ไม่มี เฮ้ยโอ้เพื่อนโดนละโอ้ข้างหน้าผมมีสองว่ะ ข้างหน้าผมมีสองทุกคน ไหนดูซินั่นไง ล่วงไปดิ
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดอย่าเข้ามานะกูกูกูมีพระ
มีพระเอ้ยข้างหลัง
พี่สิบสี่พูดอย่าเข้ามาหนูมีทีน
ไหนวะ ยิงไม่ทันเพื่อนยิงก่อน สวัสดีครับทุกคน หาใครไม่เจอเลยอ่ะ นั่นคนหรือเปล่าอ่ะ
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดนี่มุงใคร
หาใครไม่เจอเลย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนทุกคนทุกคนว่ามันโอ้ยดูดิเพื่อนยิงยับเลย กลับไปหาเพื่อนดีกว่ามั้ง มันอยู่ตรงเพื่อนเลย วิ่งมาตรงนี้ไม่เจอใครเลย ไหนดูซิมีคนไหม ไม่มีเลยไม่มีสักแอะ ไม่มีแม้แต่แอะเดียว คนหายไปไหนหมดอะทุกคน ยี่สิบห้าตัวไปแอบตรงไหนเนี่ยอยากรู้จริงๆเชียว
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดนี่มึงใครวะแต่อย่าเข้ากูมีพระ
นี่กูมีพระเจอละหนึ่งตัว หัวแตก หัวแตกมีไหมมีไหม อยู่แถวนี้เหรอมั้ง มีอีกไหมอ่ะ ไหนศัตรูอยู่ไหน ศัตรูอยู่ไหน ไม่เจอใครเลย จังหวะนี้ไม่เจอใครเลยอะครับ
พี่อาคิมรอรอนวปสี่หนึ่งนนบุรีพูดมาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ ผมหาใครไม่เจอเลยพี่
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดพี่รับแอดโรบล็อกซ์ผมยัง
รับแล้วครับรับทุกคนแล้วนะเมื่อวาน รับทุกคนแล้ว อีกยี่สิบสองตัวมีอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย ขอดูแผนที่หน่อย อยู่ตรงนี้เหรอ
ไปตรงนั้น
หาใครไม่เจอเลยนะคนยี่สิบกว่าตัวเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ยิงไม่ตาย เกือบตายเจอลูกซอง
Rampage!
ล่ามผ่า เหลือสิบเอ็ดตัวแล้วจากยี่สิบตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเขามันยิงจากตรงไหนกัน ดูดิเขายิงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พี่สิบสี่พูดเสียดายพี่ไม่มา พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดมุงอย่าเข้ามากูมีพระนะ
ดูของเต็มเลยใครยิงผมอะ ว่าใครยิงผม เหลืออีกสามตัว เฮ้ยพี่เขายิงใครอ่ะอุ้ย ทำไมผมไม่เห็นวะ
พี่สิบสี่พูดตรงหนูคนเต็มเลย
ผมไม่เจอใครเลยเนี่ยได้แค่เก้าตัวเอง ได้แค่เก้าตัวเองอะ แล้วกี่ตัวขาดสองตัวเนี่ยสองตัวอยู่ไหนอะ ไหนไปดูไปซื้อตาล่าสิ ไปล่าคนสักหน่อย ซื้อตาล่ามาล่าคนสักหน่อยนะ เนี่ยสองตัว
พี่สิบสี่พูดหนูก็ได้นิดเดียวสิบสองตัว
ผมหาใครไม่เจอเลยอ่ะ ได้แค่เก้าเองอ่ะ เอา ไม่มีอ่ะ เอาไม่มี เอาไม่มี ทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมไม่มีอ่ะทุกคน ที่ดูคนนะทำไมไม่มีอ่ะอันนี้ตัวอะไรเนี่ยยิงหัวมันเลยเฮ้ยเจอแล้ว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  ที่ไหนวะอยู่ข้างล่างเหรอ อ่ะตายแล้วนี่ เหลือตัวเดียว
พี่วารินนท์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าพูดว่า
ผมไม่เชื่อคิมผมชื่อคิมจองอึงอ๋อเพื่อนดีพี่คิมจองอึง เจอละตัวนึง แต่ไปดี ว่าว่าไงพี่พี่วาลิน หาห้องไม่เจอครับผมเดี๋ยวลองให้ดูก็ได้มันหาห้องไม่